You
เช็คไม่ได้บอกไปแล้ว
สุขสันต์วันเกิดคุณยายใจอะไรนะ
จ้า ยายแจ๋ว
ไม่พูดเลย ไม่มีใครพูดเลย
สุขสันต์วันเกิดกันสุขสันต์วันเกิด
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋วสุสานไม่เคยเจ๊
อ่า
เอามีดเสียบอย่างเดียว
แต๋ว
อันนี้จะกินอย่างเดียวเลย
เลย
อันนี้เหรอ
ไหนอาจารย์
พี่เอ็มนั่งหน่อยสิเห็นไหมยายนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้ย
นี่ว่าถ้าเดิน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 มาเห็นหน้า
เดินไปเรื่อย
นี่
เดี๋ยวไม่ทำอะไร
คนดูมันจะได้มึนหัวไป
เดี๋ยวไม่ทำอะไร
เพราะคนถ่ายก็มึน เพราะคนถ่ายเมา
ต้องเข้าใจ
ไม่เป็นไร
โอ้เคียงข้างกันมากเลยนะ
ยิ้มหวานหน่อย
วันเกิดใครเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้อง
หาโมงยิ้มอยู่
ฮัลโหล
หากล้องแล้วพ่อหำเลย
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยิ้มสิ
ฮัลโหล
ยิ้มหวานให้พ่อหำหน่อยสิ
เอ้
มื่นตานี่ไม่ไงเอ้ย
พี่เอ็มถอยโอ้ย
ไปนึงไปนึงไปนึงนี่นี่นี่
เอาสามเห็นนะ
เอาตัวไหนอ่ะกินตัวไหน เออ
เออ
โบตัวไหน
เอ็มจับให้ยายหน่อยเอ็มจับอันถาดนั้นให้ยาย
เอาตัวเล็ก
อ้าว
ใครล่ะ
ลุกขึ้น
ของหนู
มานั่งไหน
ของน้อง
นั่งนี่มานั่งนี่มาเร็ว ไป
เอ็มขออันนี้เอ็มพี่
ไปแล้วไปแล้วไม่สนใจแล้ว ไหนเอ็ม
ของเมืองนองเด้อ
เอาคนเดียวเอาเร็ว
ของเมืองนองเด้อ
พุทธเบิ้งแจ็คเบิ้งอะไรขี่รถลุยเลย
เดี๋ยวดูคนตบมือนี่นี่เห็นแล้ว
ร้องได้ไหมร้องเองลุยเอง
เอา ให้หมดเลยให้หมดทุกคนเลย
ร้องเองลุยเองเร็ว
ประคองมาประคองมา
ประคองมาเดี๋ยวล้ม
ประคองมา ไอ้เหี้ย
จะล้มเพราะเอ็มประคองนั่นแหละ
เอาร้องให้ไหมดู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 
หานี่หรอ
เอาใครอีกอ่ะให้แม่
ไม่เอาค่ะ
ไม่กลัวอ้วน คิดยื้อวันเดียว
ยังไม่ถึงเวลากิน
เดี๋ยวรอกินกับไอโบก็ได้มันไม่หมดหรอกนั่น
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่
วันเกิดแล้วอายุอะไรอ๋อ 9 ขวบ
กัดทำไมกัดทำไมกัดเอาเลยน้ำตาลกัดเลยกัดเลย
อ๋อเอ็มจะจุดใหม่แล้วลูก
กัดเลยกัดเลย กินเลยกัดเลยกัดกินกัดเลยกัดกินเลย
ดูดมันดูดมัน
กัดเลยกัดเลยเคี้ยว
สงสัยคนรอดูน่ะไปแล้วน่ะ
อ๋อพอจะเข้างาน
โอเคมั้งพอแล้วมั้ง
นะครับเนาะ
นะ
ก็พัก